นะอันนี้คือบริเวณ เขาหน่อนะครับท่านผู้ชม เรามาดูพญาวานรยักษ์กันนี่ถนนเส้นกลางที่ผ่าเขาหน่อนะยังไม่เจอนะครับนี่นะความสวยงามความธรรมชาติ จริงๆแล้วหินเขาสวยนะท่านผู้ชมเห็นไหม หินก็เป็นหน่อๆแล้วก็เป็นแท่งๆเหมือน แข็งอะนะเน็ตจะไม่ค่อยดีด้วยตรงนี้ นะท่านผู้ชมเน็ตไม่ค่อยดี เน็ตสไลด์ทิ้ง ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ มาชมลิงยักษ์ ที่เจอบนยอดเขาหน่อ นะครับท่านผู้ชมยมอยู่นี่คือยอดเขาหน่อนะครับ เขาหน่อมีสองลูกฮะมีลูกด้านซ้ายและลูกด้านขวามีถนนผ่ากลางนะครับ ผมพาผู้ชมไปชมเลยไอ้ที่เขาว่าเจอลิงยักษ์กันเจอวานอน นะใหญ่ขนาดเท่าคนนะจริงหรือไม่ นะครับหรือไม่จริงยังไง นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับตามกันไปก่อนนะครับนี่เส้นทางที่อยู่ด้านหลังเขาอ้อมเขานะเดี๋ยวเราวนด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเขาเนี่ย ดูว่าเขาอยู่มุมไหน นะเขาพักผ่อนนอน นะครับอยู่มุมไหนจริงๆลิงเนี่ยนะเขาอยู่ที่วัดเขาหน่ออยู่แล้วเขาหน่อเขาแก้วของหลวงพ่อนะครับที่อดีตเจ้าวาดวัดเขาหน่อเขาแก้วเนี่ยนะที่ท่านเลี้ยงไว้สมัยท่านอยู่เนี่ยข้าวก้นบาทต่างๆอาหารการกินจะเป็นกล้วยเป็นอะไรแล้วแต่นะท่านหามาให้นะท่านใจดีถือว่าหามาให้ นะครับ ด้านนี้เป็นด้านข้างหรือด้านหลังหรือด้าน หนึ่งนะถ้าเข้ามันคือเป็นเหมือนด้านหน้านี่แหละแต่ว่าบางทีเขาไม่ค่อยได้ใช้ทางเขาจะใช้ทางอื่น เขาหน่อ แก้ว นี่คือบรรยากาศของเขาหน่อในยามนี้นะครับ ที่โด่งดังในเรื่องของ ลิงวานอนที่มหัศจรรย์ที่ว่านะฮะ เขาอยู่ได้ยังไง ตัวใหญ่ขนาดนั้นนะผู้ชมนะเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ เนี่ยนะฮะ ชมเห็นไหมฮะเนี่ยคือบรรยากาศที่อยู่ตรงนี้ ข้างหน้านี้นะครับเขาหน่อนี่ขึ้นไปข้างบนได้นะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปข้างบนไปชมบารมีเห็นไหมเขามันขึ้นมาเป็นหน่อๆ เป็นแหลมๆเป็นอะไรแบบหน่อๆเหมือนหน่อไม้นะประมาณเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ มันก็เลยเขาเลยเรียกกันเขาหน่อนะฮะ เขาหน่อก็ ลักษณะก็อย่างที่เห็นนี่นะครับท่านผู้ชมผมเอาให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็จะได้เห็นกันไปพร้อมกัน นะครับว่าบรรยากาศเขาหน่อตอนนี้เป็นยังไงเป็นอย่างที่เห็นนี่ครับ เรายังไม่เจอนะ เรายังไม่เจอ ลิง ที่เขาอยู่ในง่ามตรงนู้นน่ะง่ามตรงเนี้ยตรงแสงแดดแสงอาทิตย์ขึ้นเนี่ย นะครับเขาก็เดินไปทั่วผู้ภาษาชาวบ้าน ลิงเนี่ยเขาจะเดินไปทั่วไปหลายทิศหลายทางไปหลายที่ เขาหน่อนี่ขึ้นไปได้นะคนขึ้นไปถึงสุดยอดเลยยอดที่เขาปักธงอ่ะ แต่ค่อนข้างที่จะโอ้โหเขาบอกว่าเขาขึ้นบันไดปีนไปประมาณ700ถึง กิโลนี่ คิดแล้วกันว่าจะไปดีหรือไม่ดีหรือจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับนี่เราอยู่ที่เขาหน่อ นอหน่อละฮะตอนเนี้ยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นยังไงหรอบรรยากาศก็ดีเหมือนเดิม นะครับ เรามารอดูลิงยักษ์หรือว่านอนยักษ์เนี่ยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเขาออกมาจะซูมไม่เห็นเลย นะครับ และอย่างหนึ่งบางทีเราจะนะให้เห็นกันภาพกันง่ายๆนะครับ ลิงเนี่ยมีประโยชน์ เขาบอกว่าลิงมีประโยชน์ยังไงเหรอ เขามีความสามารถนะพูดอย่างนี้ดีกว่า มีความสามารถเก่งกับเรา สามารถปีนป่ายนะในที่สูง นะครับโดยไม่ต้องใช้เชือก เราทำไม่ได้นะ ถ้าเราทำได้นี่เราก็เก่งกว่าลิงละอันนี้ แต่เราไม่คงจะไม่เก่งกว่าลิงหรอก นะครับเดี๋ยวเรารอดูผู้ชมรอดู รอชม นะครับ วันนี้ยังไงต้องเจอแน่ นะฮะเจอแล้วเห็นจริงนะเห็นกว่าที่อื่น เห็นชัด แน่นอนอะไรประมาณเนี้ยนะครับใน ของเขาหน่อตรงเนี้ย สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ดินแดนธรรมะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม หลายคนหลายท่านรู้จักนะเขาหน่อเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาหน่อนี่ดัง รู้จักสมัยอดีตเจ้าวาดองค์เดิมฮะท่านผู้ชมองค์เดิมที่ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้ว นะครับท่านละสังขารไปประมาณสัก20 ปีแล้วท่านผู้ชม นะครับก็ มันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคกันไปบ้างการดูแล นะฮะที่แน่ๆคือ ก็บอกมีลิงตัวใหญ่ท่านผู้ชม ลิงตัวใหญ่ตัวบักเอกก็บอกตัวบักเอกเลย เดี๋ยวเรา ผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่ง นะครับมุมที่เขาเจอ ยักษ์หรือพญาวานรนี่ก็ว่าได้นะในมุมนี้เดี๋ยวผมพาผู้ชมมามุมหนึ่งครับ ขับรถมาอย่างนี้เลย ด้านข้างเลย เพราะตรงนี้ต้นไม้เยอะ นะครับ ต้นไม้เยอะก็เป็นที่ที่ท่านอยู่หรือ อาศัยอยู่ตรงนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเราได้เห็นกัน